สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่รวบรวมภาพประทับใจค่ะ ที่คนไทยทุกคนมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
ส่วนภาพประทับใจในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ถูกถ่ายโดยคุณอนุชัยศรีจรูญผู้ทองนะคะ แล้วก็มีคำบรรยายจากนักเขียนรางวัลซีไรต์อีกถึง 8 ท่านด้วยกันนะคะ
และรายได้นะคะ เราจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชกุศล
ยังไงมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่าหนังสือปกทองเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ควรคู่แก่การสะสมอย่างมากเลยล่ะค่ะ
เรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโฮม อ่อนละมุนต่อผิวผ้า อ่อนโยนต่อผิวลูก
โคมไฟสุดหรูจากบริษัท Lighting House ทองหล่อจำกัด ศูนย์รวมเบนซ์คัดพิเศษเกรด A benzNK.com
บัตรเดบิตพลัสจากธนาคารไทยพาณิชย์
ขณะนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดจาก Crystal Design Center เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ และตอนนี้นะคะทีมบัวยอดบ่อยันได้ส่ง S7 นิกกี้นะคะ มากับเพลงมันต้องถอนค่ะ เพลงดังของปีเลยนะคะ และ No Hands นะคะก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าส่ง S8 น้องตุ้มนะคะ มากับเพลงดาวมหาลัย ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะลุกขึ้นมาเต้นหรือตบมือตามจังหวะเพลงก็เชิญได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ S7 นิกกี้
เฮ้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  สาวสาวเฮ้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 พวก เฮ้ยไอ้ป๋องไปจัดการเนี่ย เฮ้ยไปเลยเตี้ย เฮ้ยไม่เป็นไร อย่างนี้ต้องขอเพลงชาวเราหน่อยอ้าว เงือกเงือกงักงักมันเป็นเงือกเงือกงักงัก เงือกเงือกงักงักมันเป็นเงือกเงือกงักงักมันเป็นกึกกึกกักกักมันเป็นอยากใจจักกักมันเป็นอยากใจจักกักมันเป็นบอกคึกบอกคักตึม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 ต่อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน เซ็งเหลงมันเป็นส่งลงเซ็งเหลง ส่งลงเซ็งเหลงมันเป็นส่งลงเซ็งเหลงมันเป็นมันลงมันเหลงมันเป็นคือโซโบเคงมันเป็นวิ่งวิ่งเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเหลงตึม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 ต่อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน แอว กินเหล้ามาคืนมาบ่ซึมมาแจมมันก็ออกก็แอมมันเงอะงักเงอะงักใจใจมาถอนละสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวงมันสเมก มันเป็นสเมกมันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสเมกมันเป็นอูอูอาอาขั้นถอดคือสวงสีวะมันเป็นอูอูอาอาจังสั่งเอาจังสีซะตึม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 ต่อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วจังสีสวง ส่งลงเซ็งเลงมันเป็นส่งลงเซ็งเลงส่งลงเซ็งเลงมันเป็นสลงเซ็งเลงมันเป็นมันลงมันเลงมันเป็นคือโซบอกเข่งมันเป็นวินวิงเซ็งเซ็งตึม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 เลงตึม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 ต่อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนอย่างเดียว กินเหล้ามาคืนมาบะซึงมาแจมมาก็อ้อมก็แอมมาเงอะงังเงอะงังขันได้มาทอนละสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน มันเป็นสม มันเป็นสเมกมันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสเมกมันเป็นอูอูอาอาขั้นตอนคือซัวซีวะมันเป็นอูอูอาอาจังสันเอาจังซีซาตุบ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 น้อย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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนได้แน่บ่แม่นสองเด้ย
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะฟ้าวเดี๋ยวดาวซีบทันเด้อค่ะ
ดาว อันไปดีๆนะลูกเด้อ
โอเคค่ะ
อัน แม่ห่อเข่าให้นะลูกเด้อตั้งใจเฮียนนะล่ะ
ค่ะ
โชคดีนะอีหลาเด้
โอเคค่ะ
อ บ๊ายบายจ้ะลูก ดาว อย่ากินหมานะลูกเอาไปเลี้ยงนะลูกหมานะ
อ๋อค่ะ
ใช่ ตั้งใจเฮียนนะคะ ดาว
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะโทรหานะลูก
โอเคค่ะ
อย่าแลนนะคุณตายนะลูก
ฝากกระเป๋าหลุยก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 สงสัยแฟนฉันจะโทรมาแป๊บนึงนะ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับมาซอยแม่เฮ็ดนาแน่เด้อ
คุณแม่ค่ะ แค่นี้นะคะ
เออ
หนูดาวเป็นลูกตะกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัยมาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัยดาวสวยดาวรัดดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่นก็ได้ถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยล่ะ ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ไถนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่มาอยู่บ้านป่ากระดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมู่หมากาไก่ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาที่ไม่พัฒ เท่าไร กินกบกินอึ่งกินแย่แม็กกินูนแม็กจิป่อมดักแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอ่ะ อี กินเข้าไปได้ไง หนุ่มๆมีแต่ซุมโดโซเมารถข่าวรถโทซิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่ ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดก๊อปไม้อยากมา CDC มาดูซูเปอร์สตาร์แฟนตาซีเวิลด์ ก็มีแต่เสียงอีสานนกน้อยปล่อยฟ้าลูกแพรคำมอดอย่างเงี้ย หมอลามหมอลาม โอ๊ยอะไรเนี่ยฟังไม่ได้อ่ะ